Good morning, student. สวัสดีค่ะนักเรียนตอนเช้าวันนี้นะคะ วันนี้เรามาเรียน Unit ทู กันนะคะ Unit ทู เรื่องอะไร เรื่อง My body My body โอเคค่ะ สังเกตดูรูปภาพนะคะ รูปนี้ นี้เขาเรียกว่า My body ก็คือส่วนต่างๆในร่างกายของฉันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง มารู้จักคำศัพท์กันนะคะ Listen and say Listen and say ฟังแล้วก็พูดนะคะ คุณครูจะเป็นคนอ่านให้นักเรียนฟัง and repeat after me. Okay, a nose, a nose, an ear, an ear, a mouth, a mouth, a neck, a neck, a finger, a finger, a foot, a foot, hair, hair, an eye, an eye, a hand, a hand, an arm, an arm, a leg, a leg, a toe, a toe. โอเค อันนี้ก็คือคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับร่างกายของพวกเรานะคะ นักเรียนดูความหมายของแต่ละคำ by using the picture. โอเค Tell the meaning by using the picture ก็คือให้บอกความหมายให้ดูความหมายโดยใช้รูปภาพนะคะ โอเคค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ Let a nose, a nose, an ear, an ear, a mouth, a mouth, a neck, a neck, a finger, a finger, a foot, a foot, hair, hair, an eye, an eye, A hand, a hand. An arm, an arm. A leg, a toe. โอเค ทราบความหมายแล้วนะคะอย่าง a nose ก็คือ จมูก an ear ก็คือหูนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์นะคะอพอฝึกอ่านคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปจดคำศัพท์ลงในสมุดกันนะคะคำศัพท์นะคำศัพท์ที่เราเรียนเมื่อกี้นี้มีคำอะไรบ้างนะคะเออให้นักเรียนคัดคำศัพท์ลงในสมุดพร้อมบอกความหมายโดยใช้รูปภาพเมื่อกี้นี้นะคะโอเคค่ะ ให้นักเรียนทำทุกคนนะคะมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง คำนะคะ ให้ดูภาพแล้วก็มาเขียนความหมายลงตรงนี้นะคะ บอกความหมายเป็นภาษาไทยนะคะทำทุกคนแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ Thank you. Thanks for learning. ขอบคุณสำหรับการเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ